อย่าเพิ่งตั้งเป้าเด็ดขาดถ้าคุณยังไม่ได้ฟังคลิปนี้ สวัสดีครับผมโค้ชบอสสอนทำออนไลน์ยินดีต้อนรับคนดีคนเก่งทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องแห่งการให้ช่องแห่งการแบ่งปันนะครับผมและสิ่งที่คนจะได้รับจากคลิปวิดีโอนี้นั่นก็คือสุดยอดความรู้ระดับโลกนะครับผมที่ผมเองได้เรียนรู้มาได้อ่านศึกษามาแล้วก็ได้นำมาปรับปรุงปรับใช้กับตัวเองแล้วก็เกิดผลลัพธ์มากๆนะครับเพียง5เดือนสามารถสร้างพอร์ตการลงทุน6หลักได้นะครับผมและผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนก็สามารถนำสิ่งนี้ไปปรับปรุงปรับใช้กับตัวเองแล้วก็เกิดผลลัพธ์แล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดกับทุกคนได้อย่างแน่นอนครับผมสิ่งนั้นนั่นก็คือ ความลับของการตั้งเป้าหมายที่ไม่เคยมีใครบอกคุณนั่นเองครับการตั้งเป้าหมายนะครับเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ควรจะทำเพื่อให้เราไปสู่เป้าหมายแต่น้อยคนจริงๆจะเข้าใจเบื้องลึกเบื้องหลังก่อนที่เราจะตั้งเป้าหมายจริงๆนะก่อนที่เราจะตั้งเป้าหมายครับเพื่อนๆคือเราจะต้องเชื่อมั่นในตัวเราเองก่อนนะครับผมเชื่อมั่นอะไรล่ะเชื่อมั่นว่าคุณสามารถตั้งเป้าหมายได้ยังไงล่ะ คุณสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้เป้าหมายที่คุณต้องการสามารถตั้งเป้าแล้วคุณประสบความสำเร็จได้นั่นแหละครับคือความเชื่อที่ทุกคนควรจะมีก่อนที่เราเนี่ยจะไปตั้งเป้าหมายเราต้องเชื่อว่าเราเนี่ยทุกคนเป็นคนดีคนเก่งคนสำเร็จคนร่ำรวยกันทุกคนตั้งแต่เกิดนะครับทุกคนนะครับเกิดมาทุกคนเนี่ยเราเป็นคนเก่งหมดแหละครับเพียงแต่ว่าเราได้รับฟังสิ่งนู้นมาสิ่งนี้มาทำให้ความสามารถของเราเนี่ยมันถูกกดลงไปเรื่อยๆเมื่อความสามารถของเราถูกกดลงไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆมันก็ทำให้ตัวเราเองเนี่ย ขาดความเชื่อมั่นในตัวเองครับว่าเอ้ยฉันจะทำได้เหรอก็คนนั้นเขาว่ามาอย่างนั้น โอ้เกิดในประเทศเนี้ยรวยไม่ได้หรอกประเทศเนี้ยมันต้อง ลูกคนรวยเท่านั้นถึงจะรวยได้หรือจะเป็น ทำไม่ได้หรอกหน้าอย่างเงี้ย หน้าตาอย่างเงี้ยทำไม่ได้หรอกโงเห้งไม่มีบ้างแหละหรือจะเป็นคนอื่นเขาทำมาก่อนอย่างออนไลน์เนี่ยโอ้โหเขาทำกันมาตั้งนานแล้วเพิ่งมาทำตอนเนี้ยไม่มีทางสำเร็จหรอกแบบนี้เป็นต้นนะครับคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารับฟังความคิดเหล่านั้นเข้ามานะครับแล้วเราเชื่อเขาด้วยนะครับเราเชื่อเขาด้วยมันจะทำให้ความสามารถของเราถูกกดลงไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆเมื่อความคิดของเราถูกกดลงไปเรื่อยๆความเชื่อมั่นของเราจะสูญเสียไปทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับเมื่อความเชื่อมั่นของตัวเราเองสูญเสียไปนะครับเราก็ไม่กล้าที่จะตั้งเป้าหรือว่ากล้าคิดอะไรที่มันใหญ่ๆนะครับไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ไม่กล้าที่จะโอ้โหออกไปอวกาศไม่กล้าที่จะโอ้โหเป็นบุคคลระดับโลกพูดเหล่านั้นแหละครับไปไกลๆไปให้ห่างๆฉันเลยคือเราจะไม่รับฟังความคิดเหล่านั้นเลยเพราะว่าความคิดเหล่านั้นมันคอยกดศักยภาพของเราอยู่ผมแบ่งปันทุกคนไปครับว่าเราทุกคนนะครับเกิดมาเป็นคนดีคนเก่งคนสำเร็จคนร่ำรวยดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคำพูดเหล่านั้นขึ้นมานะครับมีคำพูดเหล่านั้นมอบให้แก่คุณคุณอย่าไปฟังเขาเด็ดขาดนะครับผมให้คุณปล่อยผ่านไปเลยนะครับเทคนิคก็คือ peaceful mind เข้าไว้คือสงบเยือกเย็นเข้าไว้คือเราจะไม่สนใจคำพูดของคนเหล่านั้นเหมือนกับเราวิ่งในลู่วิ่งครับเพื่อนๆ ผมถามว่าถ้าสมมุติว่ามีคนขณะที่คุณกำลังวิ่งอยู่ คนที่เป็นนักวิ่งจริงๆอะครับเพื่อนๆเขาจะมุ่งเป้าไปที่เป้าหมายของเขาเพียงอย่างเดียวเท่านั้นคำพูดของคนที่อยู่บนสแตนคำพูดของคนที่อยู่บนสนามต่อให้เขาขว้างปาแก้วน้ำขว้างปาอะไรลงมาก็แล้วแต่เขาจะไม่สนใจเขาจะมองเห็นแค่อย่างเดียวคือเป้าหมายของตัวเขาเองอะไรก็ตามนะครับที่เราเชื่อว่าเราเป็นคนดีคนเก่งคนสำเร็จคนร่ำรวยเราจะ อุดมสมบูรณ์มาตั้งแต่ภายในครับเมื่อเราอุดมสมบูรณ์มาตั้งแต่ภายในการตั้งเป้าหมายผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่แบบโอ้โหเล็กมากๆนะเทคนิคเนี่ยเราสามารถเรียนรู้ได้นะครับผมแต่การพัฒนาจิตใจจากโลกภายในเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องฝึกฝนและทำมันทุกๆวันนะครับเพื่อให้เราเชื่อว่าเราสามารถทำได้จริงๆนะครับตื่นเช้ามานะครับนั่งสมาธิมาพูดกับตัวเองหน้ากระจกว่าฉันเป็นคนดีคนเก่งคนสำเร็จคนร่ำรวยครับมันจะหล่อหลอมเราเมื่อหล่อหลอมเราปุ๊บเราก็จะกลายเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองพอเราเชื่อมั่นในตัวเอง การตั้งเป้าของเรามันก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นมีประสิทธิผลมากขึ้นสามารถนำไปใช้ได้แล้วก็เกิดผลลัพธ์ขึ้นมาได้จริงๆครับผมในนั้นนะครับเพื่อนๆความคิดก่อให้เกิดความรู้สึกความรู้สึกก่อให้เกิดการกระทำและการกระทำก็ก่อให้เกิดผลลัพธ์ดังนั้นง่ายนิดเดียวครับถ้าเพื่อนๆอยากประสบความสำเร็จมากยิ่งยิ่งขึ้นไปคิดให้เหมือนคนรวยรู้สึกให้เหมือนคนรวยทำให้เหมือนคนรวยและผลลัพธ์ของคุณก็จะเหมือนคนรวยเช่นเดียวกันเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจกดติดตามกดแชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนๆของทุกคนนะผมโค้ชบอสสอนทำออนไลน์ขอบคุณครับ